ในช่วงระหว่างนี้เรา ก็กำลังจะเดินทางขึ้นไปบนพุทธอุทยานวัดเขมรโรงในช่วงระหว่างของการเตรียมตัวนี่ก็คือรถที่จะนำกลุ่มคณะของระเบียงบุญขึ้นไปบน พุทธอุทยานวัดเขมรโรงนะฮะ มีทั้งพระสงฆ์และก็ญาติโยมที่กำลัง เตรียมตัวเพื่อที่จะขึ้นไปข้างบนกัน
อาจารย์พูดสักหน่อยอาจารย์ปิยะพูดสักหน่อย
โน่น
พูดหนึ่ง
ไปเลยครับไปเลยครับ เรียบร้อย
จะได้ไหม
กาด
ฝาท้ายแน่ได้ยัง วันทูที่ ช่างกล้องเราสุดยอดไม่จับด้วยนะฮะ ยืนแบบไม่ต้องพิงอะไรด้วยนะครับ
ไม่ต้องพิงอะไรทั้งสิ้น พิงทำไม
เข้าท่าดี
ทำไม
เข้าท่าดี
ไปต้องรูปแบบนี้
ติดใจทุกที่แหละเขาอ่ะ
ยังไง
เอาละเข้าเกียร์ละ
อ๋อ
อ้าวเข็น
แล้วเราก็ดูยังไงว่าคนนี่เราไลฟ์สดอยู่ใช่ไหม
เข็นค่ะคุณอาลี
ไปไหนกันมา ไปไหนกัน
ไปไหนกันมา มาจากกรุงเทพค่ะ
ไม่ได้มาไปไหนกัน
จะไปวัดศรีเมืองหมอกค่ะ
สวัสดีผู้ชม100 ล้านคน
ครับ อรรถรสในการเดินทางครับวันนี้ ดู เขา
โคตรเท่เลยอ่ะวันนี้ บรรยากาศได้มากเลยอ่ะ
ได้ที่เลยได้กันทั้งหมดทุกคน
120 แรงม้า
ใครจะถ่ายรูปจับกันดีๆ
ตากล้องกูไม่ไหวแล้ว
ไลฟ์ถ่ายรูปเล่นดีกว่า
แต่ไม่ดีแต่ไม่ดี โอ้โห
มีความสุขมาก
ว่าทางไปวัดศรีหมอกนี่หนักและนี่หนักกว่ากัน
หนักกว่าเยอะ โหดกว่าเยอะ
ดูดูนะดูถนน เข้าไปจะเจอสวนอะไรคะเนี่ย ทางไปสวนส้มยังดูดีนะ
เพราะว่าอยู่ในรถเราขึ้นไม่ได้
ทางขึ้นเขาครับนะเขาเรียกไป
เส้นทางโหดอย่างนี้เลยครับอาจารย์
เส้นทางต้องสมปากนะครับ
เอาละ ลงต่อ
สบายครับสบาย
ขึ้นแล้วลงต่อ
โยมอย่าลืมจีวรพระนะโยมนะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ถึงเวลานั้นก็ต้องหาที่พึ่งเลย
ตะเป้ บ้านเรามันโหด พอกันมาผจญภัยแถวนี้เนี่ย
ระวังกิ่งไม้นะคะ แสวงหา
อาจารย์บรรยาย ผมต้องเกาะผม
ไม่ไหวแล้ว
ผมจะสั่น
อย่างเงี้ยอยู่3 ชั่วโมง
3 ชั่วโมงถ้าสภาพแบบนี้พรุ่งนี้เช้าไม่ลุกไม่ขึ้นแน่ ยิ่งกว่าเดินอีกค่ะ ยิ่งกว่าเดินขึ้นเขาอีกนะเนี่ย
โยมบนเขาเลยระวังยิ่งกว่าไปสวนส้มอีก สวนส้มดีไปเลยนะ
เวลาไปสวนส้มไม่ต้องบ่นแล้วนะ
ไม่ต้องพูด
พ่อเนี่ย ระวังนะ
ช่วงของการเดินทางขึ้นไปบนอุทยานเขมรโรงนี่คือสภาพเส้นทางของจริงที่เราได้เห็นกันในขณะนี้นะคุณผู้ชมนะเส้นทางบางช่วงก็จะ มีเส้นทาง
เขาเลยทางเป็นอย่างนี้เลย
อาจารย์โตไม่รู้ว่าอะไรสวยงามแล้วตอนนี้
อันนี้คือสภาพของเส้นทางที่เราขึ้นไปนะในแต่ละช่วง ก็จะทำให้ตื่นเต้นกันนะ บรรยากาศ ตอนนี้ก็ลุ้นกันตลอดเส้นทางนะ
ได้ถือได้อยู่ครับอาจารย์ หยิบขาได้หยิบขา เหลืออีกสอ
เหลืออีกสอง
ง
ต่ออีก1 กิโล
เดี๋ยวขอพักเหนื่อยสักพักนะ
3 กิโลแมวอ่ะ
ผมรู้สึกผมอยาก
ยังไงลอดเข้าไปใต้ต้นปงต้นไผ่ มีหนาม
โอ้ลุยแบบนี้อีกเนาะ
ต้อง
สุดยอด
ไม่ต้องยืนในเสือครับเสือพันหมด พันเป็น
พนักงานถ่ายวิดีโอไปไหน
ส่วนแรกถ่ายแล้วครับ ผ่านหมดนะ ผ่านกล้องไม่หมดนะผ่านคนหมดแล้ว
ถึงแล้วครับ
ถึงแล้ว
โอ้ยยังไม่อยากให้ถึงเลยอ่ะ
จะขอสาธกยกกลอนมากล่าวและบอกเรื่องราวกล่าวถึงประวัติมีพระรูปหนึ่งพระผู้สร้างวัด เรียบเรียงประวัติเลวมาเชิดชู เมื่อปีพ.ศ. 2563บันทึกข้อความตามที่ได้รู้พระอาจารย์รูปหนึ่งมุ่งมั่นน่าดู อยากบอกให้รู้พระผู้พัฒนา ปีหนึ่งหลายวัดพระรูปนี้ท่านสร้างไกลๆเดินทาง แสวงหาทั่วทุกแห่งหน ผู้คนศรัทธาลูกศิษย์ลูกหาท่านก็มีมากมาย สร้างโบสถ์ศาลาให้วัดยากจนนำพระพาคน ไปสร้างโบสถ์ใหม่